สวัสดีครับท่านผู้ชมผมต่อศักดิ์ครับในส่วนของวันนี้นะครับต้องบอกว่าอาจจะมีเสียงรบกวนกันสักนิดนึงนะครับเพราะว่าผมเลือกที่จะมาเปิดตัวบริเวณนี้นะครับก็อยากจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นในส่วนของบ่อบาดาลนะครับหรือว่าน้ำที่อยู่ทางด้านหลังนะครับเป็นอะไรที่การันตีบอกได้ว่าสามารถทำนาได้ตลอดทั้งปีนะครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาดูที่ดินดินดีน้ำดีทำนาได้ทั้งปีนะครับเหมาะเป็นอย่างมากสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังมองหาที่ดินเก็บกินค่าเช่านะครับเพราะว่าที่นาแปลงนี้มีเนื้อที่ สิบ ไร่ สาม งาน ห้าสิบเอ็ด ตารางวาครับเสนอขายนะครับในราคาไร่ละ สองแสนสองหมื่น บาทตั้งอยู่ที่ตำบลน้ำทรงอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์นะครับเป็นที่นาตอบโจทย์เป็นอย่างมากสำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะได้ที่นาน้ำดีทำนาได้ทั้งปีเก็บกินค่าเช่าดีกว่าดอกเบี้ยธนาคารเป็นอย่างแน่นอนนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมในส่วนของภาพมุมสูงครับแล้วเดี๋ยวลงมาตามต่อกันในเรื่องของรายละเอียดครับ
ต่อจะพาเดินชม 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 ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ที่ดินเลือกสวนไร่นาต่อจะพาทุกท่านเดินชมขอเพียงแค่ท่านบอกผมจะพาชมที่ดินดีๆติดเขาติดน้ำลำธารไฟฟ้าผ่านของเราก็มี ในเมืองนอกเมืองก็ดีให้ท่านนี้จงไว้วางใจบรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัยหรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิตที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานีสนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพาเดินชม ต่อจะพาเดินชม ต่อจะพาเดินชม
เอาละครับท่านผู้ชมสำหรับที่นาในวันนี้นะครับก็จะมีลักษณะเป็นแนวขอบเขตนะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับก็มีลักษณะเป็นไปตามภาพมุมสูงนะครับซึ่งในตอนนี้ผมก็เดินอยู่บนถนนคอนกรีตนะครับซึ่งเราก็จะลงมาจากถนนหมายเลขสามสามสามนะครับตรงบริเวณที่ลูกศรปักนะครับ ลงมาประมาณห้าร้อยเมตรนะครับก็จะถึงในส่วนของที่ดินของเรานะครับก็จะอยู่บริเวณทางด้านซ้ายมือนะครับหรือว่ามีกระสอบเนี่ยสีขาวๆนะฮะ ทางด้านหน้านะครับที่ติดถนนคอนกรีตนะฮะจะอยู่ทางด้านของทิศตะวันตกนะครับซึ่งตลอดแนวความยาวหน้าแปลงที่ดินเนี่ยจะอยู่ที่ห้าสิบเมตรนะครับก็จะมีเป็นถนนคอนกรีตใหญ่นะครับรถสามารถสวนเลนได้นะครับถือว่าเป็นที่นานะฮะที่สามารถเข้าออกได้สะดวกนะครับ แล้วก็เป็นนาที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็ได้ผลผลิตที่ดีนะครับแนวคันเขตนะครับเราก็จะเริ่มจากบริเวณทางด้านนี้นะครับแล้วก็ ยาวไปนะครับทางด้านท้าย ที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับก็จะเป็นแนวทางด้านของทิศเหนือนะครับซึ่งตลอดแนวความยาวนะครับจะอยู่ที่สี่สิบเมตรนะฮะซึ่งในวันนี้นะครับทางด้านทิศเหนือเนี่ยเขาก็กำลังดึงน้ำนะครับเข้ามาเพื่อจะทำการเตรียมนะครับที่จะลงมือปลูกข้าวนะครับก็ถือว่า เป็นอะไรที่การันตีได้นะครับหรือว่าให้ท่านผู้ชมได้เห็นถึงสภาพที่แท้จริงนะครับว่าที่นาในวันนี้นะครับก็เป็นที่นาที่สามารถทำนาได้ตลอดทั้งปีนะครับแล้วก็ บริเวณทางด้านท้ายนะครับ จะอยู่ทางด้านของทิศตะวันออกนะครับก็จะมีในส่วนของบ่อบาดาลนะครับที่อยู่ในแปลงที่ดินนะครับท่านผู้ชมก็ถ้าซื้อไปแล้วเนี่ยเราก็มีในส่วนของบ่อบาดาลนะครับที่อยู่ในที่ดินนะครับสามารถที่จะทำนานะครับอย่างที่ได้บอกไปนะครับว่าทำนาได้ตลอดทั้งปี แล้วก็ออกไปอีกนิดนึงนะครับเรามาต่อกันในเรื่องของเส้นทางนะครับเวลาที่เราออกไปจากบริเวณของหน้าแปลงนะครับห้าร้อยเมตรก็จะไปในส่วนของถนนหมายเลขสามสามสามนะครับแล้วก็วิ่งตรงออกไปนี่ก็จะไปในส่วนของถนนสายเอเชียนะครับซึ่งจะห่างจาก บริเวณของแปลงที่ดินเนี่ยอยู่ที่สามกิโลเมตร ห่างน้ำประปานะครับในส่วนของไฟฟ้าเนี่ยจะอยู่ที่สามร้อยเมตรนะครับหรือว่าห่างจากตัวเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับจะอยู่ที่สิบสองกิโลห่างจากนะครับที่ว่าที่ว่าการอำเภอพยุหคีรีนะครับหรือว่าสำนักงานที่ดินเนี่ยจะอยู่ที่เจ็ดกิโลเมตร ห่างจากตัวเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะครับก็ที่ดินแปลงนี้มันขึ้นตรงกับจังหวัดนครสวรรค์นะคะซึ่ง สามสิบกิโลนะครับก็ถือว่าไม่ได้ไกลอะไรนะพูดถึงนะครับแล้วก็ส่วนตัวแล้วผมก็ไปที่จังหวัดนครสวรรค์เป็นประจำนะครับก็จะผ่านในส่วนของเส้นทางบริเวณนี้อยู่แล้วนะครับหมายเลขสามสามสาม ห่างจากกรุงเทพนะครับจะอยู่ที่สองร้อยกิโลเมตร สำหรับที่นานะครับก็ ก็เป็นที่นานะครับแต่มีความพิเศษแล้วก็โดดเด่นตรงที่ว่าเป็นที่นาน้ำดีนะครับแล้วก็สามารถทำนาได้ตลอดทั้งปีนะครับเหมาะเป็นอย่างมากสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังมองหาที่ดินอยากจะเก็บกินค่าเช่านะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นการลงทุนที่ ที่ดีนะครับแล้วก็ได้ผลตอบแทนที่ดีนะครับก็ผมก็มีความเชื่อนะครับว่าน่าจะซื้อที่ดินแล้วนะครับก็เก็บกินค่าเช่าเนี่ยก็น่าจะ ดีกว่าที่เรามีดอกเบี้ยนะครับดอกเบี้ยในธนาคารก็น่าจะได้น้อยกว่าเก็บกินค่าเช่าเวลาที่ท่านผู้ชมซื้อผืนนาไปแล้วนะฮะ ก็ถือว่าเป็นที่นาที่นำมาเสนอนะครับแล้วก็หยิบยกกันขึ้นมานะครับให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าที่นาของจังหวัดอุทัยธานีนะครับยังมีอีกมากมายหลายโซนนะครับที่เป็น นาน้ำดีนะฮะ มาไม่ซื้อไม่ว่านะครับมาทำความรู้จักกันไว้นะครับแล้วก็มาดูที่จริงนะครับแล้วก็มาสามารถต่อรองราคานะครับหรือว่าจะพูดคุยกับในส่วนของทางเจ้าของก็ได้นะครับหรือว่าต้องการภาพมุมสูงนะครับหรือว่า ต้องการแอดไลน์หรือว่าคลิกลิงก์อัตโนมัตินะครับก็สามารถทำได้เบอร์โทรนี้นะครับเป็น ไอ ดี ไลน์ ด้วยครับท่านผู้ชม ในส่วนของวันนี้นะครับผมต่อศักดิ์คงต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้พบกัน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ